คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเคค่ะกับสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูในช่องชูก้าสายปั่นเหมือนเดิม วันนี้กลับมาพบกันกับ Oishi Delights แล้วนะจ๊ะ Oishi Delights ค่าย PG รู้สึกหิวเบาๆเลยมาหาอะไรทานสักนิดหนึ่ง มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ทานหรือว่ามันจะทานเราก็ไม่รู้นะทุกคน scatter เป็นสัญลักษณ์โอ้โหน่าจะเป็นหน้าร้านนะสัญลักษณ์วายเป็นน้อง เขาเรียกอะไรอะน้ำมีฟองอะโอเค ตัวแพงซูจะเป็นสาวสวยน่ารักคนนี้นะจ๊ะมีหอยนางรมมีซูชิมีคาราเกะมีเกี๊ยวนะ AKQJ10 นะคะโอ้โหเห็นแล้วหิวเลยอะ scatter 3ตัวหมุนฟรี10รอบเกมนี้ซื้อได้ฉะนั้นเราอาจจะเป็นสายซื้อหรือเปล่าจริงๆอาชูก้าก็ซื้อบ่อยนะช่วงเนี้ย มาเริ่มต้น bet ต่ำๆล้างเกลือขอ bet 9ขอให้เราก้าวหน้าอย่าก้าวหลังเลยเธอ 5,000 กว่าของเราขออยู่นานๆอยู่ยาวๆให้เราหน่อยได้ไหม ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะคะเพื่อความว่องไว
お祭りって最高。
ซูชิซูใจอย่าทำแบบนี้กับเรานะอย่าเกลือกับเรานักเลยตอนนี้อ่ะ จริงๆเพราะว่าหมื่นกว่าๆนะโดนดูดยับยับเลยอ่ะ น้ำตาจะไหล เห็นที่จบเกมนี้น่าจะได้ไปจิบเบาซะแล้วอะทุกคน เห็นน้ำมีฟองแล้วแบบโอ้ยใจต่างจะชื่นใจ เห็นแล้วหิวเห็นแล้วหิว เอาหมดไปอย่างรวดเร็ว bet 9เธอ ปรับขึ้นเลย bet 20 bet 20หน่อยสัก30หมดนะ 5,000 นี้จะอยู่ยาวถึง10 นาทีไหมเนี่ย แอชูก้ารู้สึกว่าช่วงนี้เกลือจัดๆเลยนะทุกคน
お祭りって最高。
เอาสิเอาอีเต็มกระดานซูชิซูใจหน่อยได้ไหมโอเคได้สวยโอ้โหเห็นน้องค็อกเทลมีฟองโอ้โหไม่ใช่ค็อกเทลมีฟองนี่เขาเรียกอะไรอะ
カリカリで美味しい。
น้ำอะไรอะโอ้ยยังติดอยู่ปลายปากนะเนี่ยเราพูดไม่ออกนะทุกคนมา โอ้น้องค็อกเทลมีฟองบางคำมันพูดไม่ได้นะคะก็เลยแบบพูดตรงๆไม่ได้เอาสิ bet 30หน่อยละกัน bet 30หน่อยละกันโอ้อีกสักนิดนึงอยากเป็นสายปั่นอะ
おいしい。
เอาซีเอาซี30หมุนเพื่อน
お祭りって最高。わ、おいしい。
โออีชี10สวยแล้วยังไงต่อไหลต่อคิวอู้หูไม่มาซูชิไม่ลงคาราเกะไม่มาโอ้โห
じゃない？
เอาล่ะ4 21หมุนเพื่อน ต้องลุ้น scatter ด้วยไม่อยากเป็นคนซื้อเธอช่วยเข้า scatter ให้เราสักทีหน่อยได้ไหม ปึ๊บเอาสี่มา scatter พื้นที่500ล้านเอเคอร์อุ้ยไม่ลง
お祭りって最高。
ตั้งแต่เล่นมาเกมนี้แบบไม่ค่อยแบบได้คูณเยอะๆเหมือนคนอื่นเขาเลยนะ เอาจริงๆ
わ、
คาราเกะไม่มาโอ้หอยนางรมไม่ได้อู้หูพื้นที่มีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่ลง
おいしい。
จะใจร้ายกับเราไปถึงไหนเกมเอาจริง ปึ๊บคุณกลับมาที่คูณ2จะมีโอกาสได้ดู1,024กับเขาไหมก็คงไม่เนาะ เอาจริงๆนะอยากจะรู้ว่ามีอะไรคนที่เขาได้1,024เขาทำยังไงก่อนคะซูชิแถวหนึ่งเพื่อนโอ้โห พื้นที่มีตั้งเยอะ ทำไมช่วงนี้เกมใจร้ายกับเราเหลือเกินอ่ะว่าจะไม่ซื้ออ่ะ ลงมาเหอะ เธอไม่ลง เราคงต้องเศร้านะ เฮ้ยอย่าเคก็ไม่มา เอได้อยู่เกี๊ยวได้ไหมไม่มี เราจะยกซดเป็นอะไรดีน้องค็อกเทลก็ไม่มาตอนนี้คอแห้งนะก็คอมันแห้งแล้วนะเธอ ไม่มาจริงๆหรอใจร้ายมากอ่ะจริงๆ เป็ด40หน่อยแล้วกัน 5,000ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะจ๊ะ 5,005 นาทีแล้วยังไม่ไปไหนยังไม่แบบมือมัมซัมเบ้เลยขอน้องสาวคนสวยแถวหนึ่ง น้องสาวทำงานหน่อยได้ไหม ลงมาเสิร์ฟหน่อยโอ้โหโออิชิอะไรก่อนไม่อร่อยเลย ไอ้ยามันน่าจะไม่มาแล้วไหมอะ ตอนนี้ใจแบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมอยากซื้อใจจะขาด
最高。
เราจะใช้สตางค์แก้ปัญหาแล้วนะเธอถ้าเธอไม่ลง เพราะว่าเราปั่นมาประมาณ100หมุนได้แล้วไหม ไม่ลงเลยอะคาราเกะอะไรก็ไม่ลงใจร้าย ทำไมเธอใจร้ายกับเราขนาดนี้ เอาตรงนี้พื้นที่เยอะมาก scatter ทำงานนิดนึง scatter ไม่ทำงานจริงๆวันนี้ scatter ทำงานแค่2ตัวเท่านั้น มายั่วให้อยากละจากไปตลอดเลยเอา10ต่อแล้วโอ้โหไม่มา อะไรอะมาสินิดนึงขอละเกม อย่าบอกว่าอ้าวเกมนี้ยังไง โอ้โหจริงๆเหรอ งั้นเราขอ all in เลยแล้วกันนะ all in เลยแล้วกันไหมโอ้โหมันเกินไปไหมอ่ะเกมไม่จ่ายเราเลย bet 30ถ้า bet 30เราซื้อ ไปเลยแล้วกัน ไม่ลองไม่รู้ไม่เสี่ยงก็
あそこに行こう。
ไม่มีหวังอะชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะแล้วตอนนี้ทุกคน มาจ้าเกม เจ็ดหมุนอุ้ยอย่าเว้ารัว อย่าเว้ารัว เอาแล้วเอาแล้ว
おいしい。
ห้าหมุนห้าหมุน
あ、もう一つ食べたいな、寿司。
ห้าหมุนลุ้นจัดเลยโอ้โห ปึ๊บ เกม คาราเกะคาราใจคาราเกะลง
最高。
เคคาราเกะไม่ลง โอ้ทุกคนดอกนี้เราซื้อมา2,200
わ
ดูมันจ่ายมา ไม่ถึง500ไหมเนี่ยอู้500ละโอ้ ต้องดีใจกับทุกยอดที่เข้าใช่ไหมคะ
お祭りって最
เอายังไม่จบเกมอย่าเพิ่งยับศพทหาร นั่นแหละไหลต่อคูณ16บึ้มบึ้ม
わ、
เป็น big win ดอกแรกที่ได้เจอ936มา
さすがです。
โอ้โหเลยซื้อไม้แรกก็ไม่เข้าคูณ32ไปแล้วอ้าว
わ、
ที่คูณไม่ได้ใช้ใจโลเลมากๆ10หมุนได้มา1,400ซื้อมา2,200เอาจริง เราควรจะสีไปต่อหรือสีพอซ้ำนี่ถ้าคูณไม้40เท่าไหร่3,000อุ้ยไม่พอ ขอซื้อซ้ำเบ็ดเดิมแล้วกันนะ ขออนุญาตออินเลยแล้วกันถ้ามันจะจบเท่านี้ก็ให้มันจบเท่านี้เลย
お祭りって最高。わ、おいしい。
ก้าวหมุนก้าวหมุนทุกคน
おいしい。わあ、このたこ焼き最高じゃない？お祭りって最高。わあ、おいしい。あ、もう一つ食べたいな、寿司。
อย่าบอกนะ เกมจะใจร้ายแอดเกินไหมทำไมคนอื่นเขาแตกดีจังอะชูก้าทำไมเกลือจัดจัดเลยทุกคนเอาแล้ว ซื้อส่งท้ายก็ยังคงคอนเซปต์ความเกลือเหมือนเดิมนะคะ ไม่แนะนำไม่ทำตามจะตามเพื่อความบันเทิงขออนุญาตจากลาเลยดีกว่า 1,000 สุดท้ายที่ไอรอแล้วมันแบบ มันไม่มา ซื้อแล้วก็ยังไม่ลง เปลี่ยนร้อยหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ มันไม่ยอมจ่าย bet ต่ำเผื่อ bet ร้อยนี่มันสูงอยู่นะ เผื่อ bet ร้อยมันจะให้เรานะ โอ้1,000สุดท้าย พันสุดท้าย1,000สุดท้ายไหนจะหมดก็หมดไปเลยแล้วกันนะถ้าเกิดว่ามันจะไม่จ่ายขนาดนี้อู้เกินไปกิมขนาดนี้ในเขาเรียกอะไรในโพลหรอเขาบอกว่าซูชิไรมาดีนะ แอดก็เลยมาลองนะคะอุ้ย100สุดท้ายปุยแล้วหมด จบจากให้เราลื่นนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามนะทรงเกลือมากเลยค่ะ เป็นซูชิจิ้มเกลือไปแล้วนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วกันวันนี้ไม่ใช่วันที่ดีของแอดแต่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันหน่อยนะคะจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปทำเกมถัดๆไปนะคะ ขอเกมเข้ามาได้เดี๋ยวแอดมาจัดตามคำขอวันนี้ไปแล้วบุยบุยสวัสดีค่ะ